แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสเปอร์ที่ฟอร์มรุ่มร่ามมากในพรีเมียร์ลีกแต่กลับไปได้สวยในบอลถ้วยยุโรปตอนนี้พวกเขาคือคู่ชิงยูโรปาลีกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ครับแมนยูไนเต็ดสามารถล้มแอตเลติกบิลเบาในรอบรองชนะเลิศทั้งสองนัดนะครับด้วยสกอร์ สามศูนย์ และ สี่หนึ่ง นี่เป็นเรื่องที่สร้างความแปลกใจให้กับแฟนๆอย่างมากเนื่องจากพวกเขาเล่นเหมือนกับเป็นคนละทีมในพรีเมียร์ลีกครับนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับแมนยูไนเต็ดชนะในลีกเพียงแค่สองนัดเท่านั้นซึ่งคู่แข่งก็คืออิปสวิชและเลสเตอร์ที่รอวันตกชั้นแต่พอไปเล่นในยูโรปาลีกปีศาจแดงกลับเล่นเหมือนผีเข้าครับพวกเขาเอาชนะทั้งเรอัลโซซิดัดลียงก่อนจะถล่มบิลเบาแล้วก็ได้เข้าชิงเกมที่สองที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ไม่ค่อยจะมีใครมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับว่าสกอร์ สามศูนย์ ในเกมแรกจะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาหรือเปล่าเพราะว่าบิลเบาคือทีมอันดับสี่ของลาลิก้าแต่พอพวกเขาไม่มีชื่ออินากี้และนิโก้วิลเลียมส์แบบนี้ก็สบายใจขึ้นเยอะครับคนที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดกลับเป็นคนที่เกือบถูกลืมไปแล้วนั่นคือเมสันเมาท์ที่เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการรักษาอาการบาดเจ็บในฤดูกาลนี้เขาได้ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบสาม นัดในทุกรายการแต่ได้เป็นตัวจริงแค่ ห้า นัดเท่านั้นและไม่มีนัดไหนเลยนะครับที่ได้เล่นครบเกมในเกมกับบิลเบาเมาท์ก็ถูกเปลี่ยนตัวลงไปในนาทีที่ หกสิบสอง แล้วเขาก็เล่นเหมือนกับสมัยที่อยู่กับเชลซีเขายิงตีเสมอได้อย่างสวยงามและเหนือชั้นการทำปากแบะและยักไหล่หลังยิงประตูได้อาจดูน่าหมั่นไส้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าลูกนั้นเขาทำได้ดีจริงๆช่วงทดเจ็บเมาส์ก็ฉวยโอกาสตัดบอลที่ผู้รักษาประตูของบิลเบาเคลียร์ออกมาไม่ดีนะครับบริเวณระยะ สี่สิบห้า หลาแล้วก็ยิงสวนเข้าประตูไปเลยแมนยูไนเต็ดจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับสเปอร์นะครับที่สนามซานมาเมสของบิลเบาโดยรางวัลของผู้ชนะไม่ใช่แค่เงินรางวัล เจ็ดจุดสาม ล้านปอนด์เท่านั้นครับแต่ผู้ชนะยังจะได้เข้าไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าอีกด้วยส่วนการผ่านเข้าถึงรอบชิงของสเปอร์เป็นงานที่ง่ายกว่าของแมนยูไนเต็ดมากนะครับเนื่องจากคู่แข่งของพวกเขาคือโบโดกลิมทีมจากนอร์เวย์ที่มาตรฐานต่ำกว่าพรีเมียร์ลีกแล้วก็เอาชนะสองนัดนะครับด้วยสกอร์ สามหนึ่ง และ สองศูนย์ แองปอสเตโคกลูโค้ชของสเปอร์ที่เก้าอี้ไม่ค่อยจะมั่นคงสักเท่าไหร่เพราะว่าอันดับอยู่ต่ำกว่าแมนยูไนเต็ดด้วยซ้ำนะครับเขารู้ดีครับว่ารอบชิงคือทางรอดของเขาเช่นกันเขาตอบกลับพวกที่กระแนะกระแหนว่าแค่เข้าชิงยูโรปาลีกมันจะไปยากอะไรด้วยการย้อนถามกลับว่าถ้ามันง่ายจริงแล้วทำไมพวกทีมใหญ่ๆถึงทำกันไม่ได้ในพรีเมียร์ลีกแมนยูไนเต็ดพ่ายสเปอร์คาบ้านศูนย์ประตูต่อสามแล้วยังไปแพ้ที่ลอนดอนอีก ศูนย์หนึ่ง ในคาราบาวครับก็ยังเจอกันอีกซึ่งสเปอร์ก็ชนะไป สี่สาม เป็นที่น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าปีศาจแดงที่เล่นไม่ดีในลีกแต่ทำได้สวยในยุโรปแล้วเมื่อต้องมาเจอกับทีมจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันในบอลถ้วยยุโรปผลจะออกมาเป็นแบบไหนครับ